ถ้าคุณสังเกตว่าคอคล้ำ ขาหนีบดำ ข้อพับหมองคล้ำ แล้วคิดว่าผิวเสีย คุณอาจคิดผิดค่ะ นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องผิว แต่เป็นสัญญาณว่าระดับอินซูลินของคุณสูงเกินไป เวลาร่างกายดื้ออินซูลินหลั่งเยอะขึ้นเพื่อดันน้ำตาลเข้าเซลล์ แต่ผลข้างเคียงคือไปกระตุ้นเซลล์ผิวหนาขึ้น สีผิวเข้มขึ้น โดยเฉพาะบริเวณที่ผิวอ่อน คอ ขาหนีบ รักแร้ ถ้าปล่อยไว้นาน มันไม่ใช่แค่เราไม่มั่นใจ แต่จะเสี่ยงเบาหวานโดยไม่รู้ตัวค่ะ ข่าวดีคือภาวะนี้แก้ได้ แต่เราต้องลดระดับอินซูลินลง และถ้าใครที่ทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด อยู่ยินดีด้วย คุณกำลังมีชั่วโมงในการอดที่มากพอ ให้ร่างกายของเราไม่หลั่งอินซูลินพร่ำเพรื่อ และชั่วโมงในการกินคุมสารอาหารให้เพียงพอนะ ลดแป้ง ลดน้ำตาล เพิ่มโปรตีน แล้วเสริมอาหารที่ช่วยให้อินซูลินทำงานได้ดีขึ้น เมื่ออินซูลินลดลง สีผิวเราก็เริ่มจาง ผิวก็จะดูเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ มีอาการนี้แล้ว การกินโปรตีนจากอาหารหลัก กินโปรตีนผง และกินกรดอะมิโนโปรตีนโดยตรงแตกต่างกันค่ะ โปรตีนที่เจี๊ยบทานอยู่ เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายของเราต้องการมากถึง สิบแปด ชนิด ไม่มีน้ำตาลที่ไปกระตุ้นอินซูลิน แนะนำทาน สอง สูตร โบต้าพีพัทจะมีส่วนผสมของกลูตาไทโอน ช่วยให้ผิวเราค่อยๆกลับมาสว่างขึ้นจากภายใน ผิวคล้ำไม่ใช่แค่ปัญหาความงาม แต่มันกำลังส่งเสียงเตือนให้คุณดูแลตัวเอง เจี๊ยบดูแลให้ได้ค่ะ ทักมาเริ่มต้นไปด้วยกัน ทั้งการทำ ไอ เอฟ ที่ถูกต้อง และการทานสารเสริมอาหารโปรตีนที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูเซลล์ร่างกาย ติดต่อเจี๊ยบที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ